ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องไฟฟ้านะคะ จะเป็นหน่วย การเรียนรู้สุดท้ายสำหรับภาคเรียนที่ 1 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องแรงไฟฟ้า ซึ่ง วันจันทร์คือเมื่อวานนะคะ นักเรียน หลายคนไม่ได้เข้าห้องเรียน คุณครูจึงอัดคลิปนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเรียนรวบยอด 2 ชั่วโมงนะคะ คือ วันจันทร์กับวันอังคารนี้นะคะ รวมเป็น 2 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ แรงไฟฟ้านะคะสำหรับวันนี้เราไปดูเลยค่ะว่าเรื่องที่จะเรียน มีเนื้อหาอะไรบ้างค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ป.6 วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
แรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าเป็นแรงที่เกิดจากการนำวัตถุสองชนิดที่ผ่านการขัดถูแล้วนำเข้าใกล้กัน ซึ่งอาจเกิดแรงดึงดูดหรือแรงผลัก วัตถุสองชนิดที่ผ่านการขัดถูแล้ว เมื่อนำเข้าใกล้กันอาจดึงดูดหรือผลักกัน แรงที่เกิดขึ้นนี้เป็นแรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัส เกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้า ซึ่งประจุไฟฟ้ามีสองชนิด คือ ประจุไฟฟ้าบวก และประจุไฟฟ้าลบ วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันผลักกัน ชนิดตรงข้ามกันดึงดูดกันนะครับ ประจุไฟฟ้าบวกและลบส่งแรงดึงดูดและแรงผลัก การใช้ผ้าแห้งขัดถูกับวัตถุ เพื่อให้เกิดประจุไฟฟ้าและเกิดแรงไฟฟ้า แรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นสามารถดึงดูดวัตถุที่มีขนาดเล็กๆ เบาๆ ได้นะครับ ประจุไฟฟ้าหรือแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้น จะอยู่บริเวณที่เกิดการขัดถูกันของวัตถุเท่านั้น เราเรียกแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้ว่า ไฟฟ้าสถิต การขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกัน จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน ซึ่งจะมีแรงไฟฟ้าที่ผลักกัน การขัดถูลูกโป่งสองลูกด้วยผ้าสักหลาด ลูกโป่งสองลูกเกิดแรงผลักกัน การขัดถูวัตถุต่างชนิดกันด้วยสิ่งเดียวกัน จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดตรงข้ามกัน ซึ่งจะมีแรงไฟฟ้าดึงดูดกัน การขัดถูลูกโป่งและหลอดพลาสติกด้วยผ้าสักหลาด ลูกโป่งและหลอดพลาสติกเกิดแรงดึงดูดกัน
ค่ะ นักเรียนก็ได้ดูคลิป เรื่องแรงไฟฟ้าไปแล้วนะคะทำให้เราทราบว่าแรงไฟฟ้าเกิดจาก การขัดถูวัตถุสองชนิดนะคะ ทำให้มีแรงดึงดูดกันหรือว่าแรงผลักกันนะคะ ถ้า ประจุไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็นแรงดึงดูดกันนะคะ อาจจะเป็นประจุบวก กับประจุลบนะคะ จะดูดกันได้ หรือว่าประจุลบกับประจุบวกนะคะ จะดึงดูดกันได้ แต่ถ้าเป็นประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน ถ้าเป็นบวกหรือบวกนะคะ บวกบวกอยู่ด้วยกันจะผลักกัน หรือว่าลบลบอยู่ด้วยกันนะคะ จะผลักกันนะคะ ซึ่งแรงไฟฟ้าที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ ทำการทดลองหรือว่าคุณครูได้สอนไปแล้วนะคะเมื่อวันจันทร์ เรามาดูนะคะ ในฤดูหนาว อากาศเย็นและแห้งนะคะ บางครั้งเราจะสังเกตเห็นเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะคะ ติดตัวเราและขณะที่เราหวีผม เราก็จะรู้สึกได้ว่ามีแรงดึงดูดเส้นผมของเราให้ติดหวีนะคะ ซึ่งแรงดังกล่าวเป็นแรงไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่เกิดจากแรงดึงดูด ของประจุไฟฟ้าในวัตถุนะคะ เช่น หวี เสื้อผ้า หรือว่าเส้นผมนะคะ แรงที่เราเห็นเรียกว่าแรงไฟฟ้านั่นเองนะคะ ค่ะ การที่ประจุไฟฟ้าในวัตถุออกแรงไฟฟ้าได้นะคะ ต้องมีการถ่ายโอนประจุไฟฟ้ากับสิ่งแวดล้อมนะคะ จนทำให้ชนิดของประจุไม่สมดุลกัน และส่งแรงมากระทบกับวัตถุอื่นที่อยู่ใกล้เคียงปรากฏดังกล่าวนี้นะคะ เรียกว่าการเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิง จะมี การเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ ระหว่างเส้นผมกับหวีนะคะของ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เนื่องจากว่าประจุไม่สมดุลกันนะคะทำให้ดูดกันนะคะ อาจจะเป็นประจุบวกหรือว่าประจุลบนะคะ หรือประจุลบกับประจุบวกนั่นเองค่ะ จึงทำให้ เส้นผม กับหวีนะคะ ดึงดูดกันได้นะคะ เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นค่ะ ค่ะถ้าสมมุติว่าเมื่อเรานำวัตถุขัดถูนะคะด้วยผ้าแห้งจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะคะโดยวัตถุชนิดเดียวกัน ที่มีประจุเหมือนกันคุณครูบอกแล้วนะคะประจุเหมือนกันนะคะจะทำให้ผลักกันนั่นก็คือบวกกับบวกนะคะวัตถุสองชนิดคือเป็นบวกกับบวกทั้งคู่จะทำให้ผลักกัน หรือว่าลบกับลบนะคะทั้งคู่จะทำให้ ผลักกันเหมือนกัน ส่วนวัตถุชนิด ต่างชนิดกันนะคะจะมีประจุไฟฟ้าต่างกันเมื่อนำมาใกล้กันนะคะจะเกิดแรงดึงดูดกันนั่นคือ ประจุบวกกับลบนะคะต่างประจุกันนะคะถึงจะดูดกันนะคะ ดังนั้นนะคะชนิดของประจุมีผลต่อแรงไฟฟ้านั่นเอง ค่ะ มาดูนะคะแรงไฟฟ้าอีกรอบนะคุณครูจะทบทวน ที่เราดูคลิปไปแล้วแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าซึ่งประจุไฟฟ้ามี2ชนิดคือประจุไฟฟ้าบวก และประจุไฟฟ้าลบนะคะ วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันผลักกัน นั่นคือบวกกับบวกผลักกัน หรือว่าลบกับลบผลักกัน ต่างชนิดดูดกันคือบวกกับลบถ้าต่างชนิดจะดูดกัน ไฟฟ้านะคะเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่ง ที่เกิดจาก การมีอยู่หรือการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในวัตถุอนุภาควัตถุที่มีประจุไฟฟ้าอยู่อาจจะส่งแรงดึงดูดหรือผลักกัน เรียกว่าแรงไฟฟ้าวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าลบมากกว่าประจุไฟฟ้าบวกจะแสดงอำนาจไฟฟ้าลบออกมาในทางตรงกันข้ามวัตถุ ที่ขาดประจุไฟฟ้าลบก็จะแสดงอำนาจบวกออกมาค่ะ นี่คือภาพจำลองนะคะประจุไฟฟ้านะคะชนิดเดียวกัน ผลักกันนะคะ ชนิดเดียวกันคือประจุบวกกับประจุบวกนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นลูกศรนะคะลูกศรจะผลักกันนะคะผลักออกจากกัน คือบวกกับบวกหรือว่าลบกับลบนะคะถ้าประจุชนิดเดียวกันก็จะผลักกันออกนะคะลูกศรผลักกันออก ต่อมานักเรียนดูนะคะประจุต่างชนิดกันนะคะคือบวกกับลบนะคะมาเจอกันนะคะก็จะดูดกันนะคะ ค่ะต่อไปนักเรียนดูกิจกรรมที่ 3.1 นะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ 3.1 วัสดุนะคะ อุปกรณ์มีผ้าสักหลาดแห้ง ไม้บรรทัดพลาสติก ช้อนโลหะ หลอดพลาสติก ดินสอไม้ ลูกโป่ง ท่อ PVC เศษกระดาษชิ้นเล็กนะคะ ค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะคำถามก่อนทำกิจกรรม นักเรียนนะคะ2คนได้ทำไปแล้วคือราหุลนะคะ กับ ธีรศักดิ์นะคะ เพชรกับราหุลได้ทำไปแล้ว นอกนั้นนักเรียนยังไม่ได้ทำกิจกรรม ครูจะ ย้ำอีกรอบนะคะคำถามสำคัญก่อนทำกิจกรรมนะคะ คือเมื่อนำวัตถุ2ชนิด เมื่อนำ วัตถุ2ชนิด ที่แห้งมาขัดถูกัน จะเกิดแรงไฟฟ้าอย่างไร นักเรียน เขียนลงไปเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เขียนต่อมาตารางผลที่เกิดนะคะ ที่เราได้ทำ ไปแล้วนะคะ มีเพชรกับราหุลนะคะที่ทำไปแล้ว ไม้บรรทัดพลาสติกนะคะเมื่อ ขัดถูนะคะ ไม้บรรทัดพลาสติกกับผ้าสักหลาดที่แห้งนะคะ ปรากฏว่า เศษกระดาษ กับไม้บรรทัดนะคะ ดึงดูด เศษกระดาษนะคะ ไม้บรรทัดดึงดูดเศษกระดาษ ต่อมาช้อนโลหะนะคะ ไม่ดึงดูดนะคะ ครูจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะเราเรียนไปแล้ว หลอดพลาสติกนะคะ จะดึงดูดเศษกระดาษ ดินสอไม้จะ ไม่ดึงดูดเศษกระดาษ และลูกโป่งนะคะ จะดึงดูดเศษกระดาษนั่นเองค่ะ หน้าต่อมาหน้า 70 นะคะ ตอนที่2นะคะ ลูกโป่งนะคะ2ลูกขัดถูกันนะคะ วัตถุที่1นะคะคือลูกโป่ง วัตถุที่2ก็คือลูกโป่งนะคะ ถ้าขัดถูกันนะคะ จะผลักกันนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกโป่งกับวัตถุที่1เป็นลูกโป่ง ถ้าวัตถุที่2นะคะ เป็นวัตถุชนิดอื่นที่ไม่ใช่ลูกโป่งนะคะ ก็จะ ดูดกันนะคะเรามาดูเลยค่ะกิจกรรมที่นักเรียนทำไปแล้วนะลูกโป่งกับลูกโป่งคุณครูบอกแล้วว่าถ้าวัตถุชนิดเดียวกันนะคะจะผลักกัน ถ้าลูกโป่งกับหลอดพลาสติกนะคะ วัตถุ คนละชนิด ก็จะดูดกันลูกโป่งกับท่อ PVC นะคะก็จะดูดกันวัตถุคนละชนิด นะคะ ต่อไปหลอดพลาสติกกับหลอดพลาสติกเห็นไหมคะว่าวัตถุชนิดเดียวกันคือหลอดพลาสติกกับหลอดพลาสติกก็จะผลักกัน ถ้าหลอดพลาสติกกับท่อ PVC ใช่ไหมคะก็จะดูดกันค่ะ ต่อไปดูหน้า 71 นะคะหน้า 71 เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง วัตถุชนิดใดบ้างที่เมื่อขัดถูกับผ้าสักหลาดแล้วสามารถดึงดูดเศษกระดาษได้ มากกว่า1ข้อนะคะ อันไหนบ้างคะที่ขัดถูกับผ้าสักหลาดเมื่อสักครู่ในหน้า 69 นะคะสิ่งที่ ไม่ดึงดูดนั่นก็คือช้อนโลหะกับดินสอไม้นะคะสิ่งที่ดึงดูดคือมีไม้บรรทัดพลาสติกหลอดพลาสติกแล้วก็ลูกโป่งนะคะ ต่อไปข้อที่2เมื่อนำวัตถุบางชนิดที่แห้งมาขัดถูกันจะเกิดสิ่งใดขึ้น ถ้านำวัตถุที่แห้งนะคะมาขัดถูกันก็จะเกิดประจุไฟฟ้าขึ้นนะคะและเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นนะคะคือแรงไฟฟ้าจะดึงดูดวัตถุชิ้นเล็กๆเบาๆที่อยู่ใกล้ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่3วัตถุ2ชนิดที่ผ่านการขัดถูด้วยผ้าสักหลาดแห้งเมื่อวาง ไว้ ใกล้กันวัตถุใดเกิดแรงดึงดูดกันหรือผลักกันนะคะลูกโป่งกับลูกโป่งนะคะคุณครูได้บอกไปแล้วว่าถ้าวัตถุชนิดเดียวกันคือลูกโป่งกับลูกโป่งนะคะจะผลักกัน ถ้าลูกโป่งกับหลอดพลาสติกวัตถุคนละชนิดนะคะจะมีแรงดึงดูดนะคะ ต่อมาลูกโป่งกับท่อ PVC คนละชนิดก็จะมีแรงดึงดูดกัน หลอดพลาสติกกับหลอดพลาสติกนะคะ วัตถุชนิดเดียวกันก็จะผลักกัน หลอดพลาสติกกับท่อ PVC ต่างชนิดกันก็จะดูดกันนะคะ ค่ะข้อที่4นะคะสรุปผลการทดลองได้อย่างไรเลือกคำตอบแล้วก็เขียนในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ แรงไฟฟ้ามี2แรงนะคะคือแรงดึงดูดกับแรงผลักนะคะ มีแรงดึงดูด แรงดึงดูด กับแรงผลัก ซึ่งแรงดึงดูดนะคะ วัตถุที่มีประจุตรงข้ามกันนะคะ เอาข้อความสีส้มนะคะมาเขียนตอบในกล่องข้อความนี้นะคะคือแรงดึงดูดคือวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดตรงข้ามกัน ส่วนแรงผลักนะคะเอากล่องข้อความสีเขียวมาตอบนะคะในสีม่วงคือวัตถุที่มีประจุชนิดเดียวกันนะคะจะทำให้ผลักกันค่ะ ค่ะสรุปได้ว่าวัตถุสองชนิดที่ผ่านการขัดถูแล้ว เมื่อนำเข้าใกล้กันอาจดึงดูดหรือผลักกัน แรงที่เกิดขึ้นนี้เป็นแรงไฟฟ้านะคะซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัสเกิดขึ้นระหว่างวัตถุที่มีประจุไฟฟ้าซึ่งประจุไฟฟ้ามีอยู่2ชนิดคือประจุไฟฟ้าบวกกับประจุไฟฟ้าลบ วัตถุที่มีประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันนะคะอยู่ด้วยกันนี่จะผลักกันนะคะบวกกับบวกจะผลักกันลบกับลบจะผลักกันแต่วัตถุที่เป็นวัตถุต่างชนิดกันนะคะก็จะเกิดประจุไฟฟ้าต่างกันนะคะก็จะเกิดแรงดึงดูดกันนะคะ ค่ะ นักเรียนดูหน้า 73 นะคะสังเกตไหมคะการที่ใช้ผ้าแห้งขัดถูกับวัตถุนะคะเพื่อให้ประจุไฟฟ้า และเกิดแรงไฟฟ้านะคะเมื่อเราถูด้วยผ้าแห้งนะคะกับไม้บรรทัดเราจะสังเกตเห็นว่าไม้บรรทัดนะคะจะมีแรงดึงดูดนะคะดูดเศษกระดาษเล็กๆนะคะ สามารถดึงดูดได้นะคะประจุไฟฟ้าหรือแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะจะอยู่บริเวณที่เกิดการขัดถูกันของวัตถุเท่านั้นนะคะเราเรียกแรงนี้ว่าแรงไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะนี่นะคะเราเรียกว่าไฟฟ้าสถิต ต่อมา ดูนะคะอันนี้คุณครูสรุปให้ฟังนะการขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกันเห็นไหมคะวัตถุชนิดเดียวกันคือลูกโป่งกับลูกโป่ง อาจจะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันอาจจะเป็น บวกกับบวกนะคะจึงทำให้เห็นไหมคะมันผลักกัน ผลักออกจากกันนะคะลูกโป่งผลักออกจากกัน หรือว่าอาจจะเป็นลบกับลบนะคะก็ผลักออกจากกันเนื่องจากว่าเป็นลูกโป่งวัตถุนั้นสองชนิดคือลูกโป่งกับลูกโป่งแต่เรามาดูวัตถุต่างกันคือลูกโป่ง กับดินสอใช่ไหมคะ หรือว่าหลอดมันต่างกันนะคะพอมันต่างกันก็ทำให้มันดึงดูดกันนะคะเมื่อเราถูด้วยผ้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานครูนะคะครูทั้งสอนไลฟ์สดทั้งอัดคลิปย้อนหลังให้นักเรียนอย่าลืมส่งงานครูนะ สวัสดีค่ะ